ชีวิตเราเนี่ยนะคะ มันก็ต้องเจอเรื่องยากๆเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
ครับ เป็นเรื่องปกติเลย
คำถามก็คือว่า เราจะปล่อยให้เรื่องพวกนั้นน่ะ มันกัดกร่อนเราจนแบบกลายเป็นคนขมขื่นไปเลย
อืม
หรือจะใช้มันเป็นแรงให้เราแบบเติบโตขึ้นได้
อืม ครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยกันถึงแก่นความคิดเรื่องนี้นะคะ จากวิดีโอสร้างแรงบันดาลใจใน YouTube อันหนึ่ง ชื่อ Urdu Novel Audio
ครับผม
ลองมาแกะกันดูค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือกลไกที่ทำให้คนเราสู้ต่อได้ แล้วก็เอ่อพลังของความคิดที่เราอาจจะมองข้ามไป
ครับ
ประเด็นแรกเลยที่น่าสนใจจากวิดีโอนะคะ ก็คือเรื่องที่ว่าประสบการณ์แย่ ๆ ที่เราเจอ
ครับ
ที่มันสะสมสะสมมาเรื่อย ๆ ตามเวลาเนี่ย มันมีแนวโน้มจะทำให้เรากลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย
อืม
หรือขมขื่นได้ง่าย ๆ เลยนะคะ มีประโยคหนึ่งเขาบอกว่าชีวิตจะล่อลวงให้คุณขมขื่น
ครับผม
คุณสะสมประสบการณ์มากพอที่จะกลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย แล้วก็ยังเน้นอีกว่า เราเติบโตด้วยความเสียหายไม่ใช่ด้วยอายุ
อืม
เหมือนกับว่าบทเรียนจริง ๆ นะคะ มันมาจากแผล ไม่ใช่แค่วันเวลาที่ผ่านไป
ใช่ครับ แล้วคือถ้าให้ขยายความตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
การเจอเรื่องลบซ้ำๆเนี่ย มันเหมือนการตอกย้ำความคิดบางอย่างในหัวเราไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ทำให้เราเริ่มคาดหวังว่า เดี๋ยวมันก็ต้องแย่อีก มันกลายเป็นกรอบความคิดที่จำกัดตัวเองโดยไม่รู้ตัว
อ๋อ ค่ะ
แต่ตรงนี้แหละครับที่วิดีโอเขาชี้เลยว่ามันเป็นจุดตัดสิน
ค่ะ จุดตัดสิน
ว่าเราจะยอมให้ประสบการณ์นั้นสร้างความขมขื่น หรือจะใช้มันเป็นบันไดให้เราแกร่งขึ้น
อืม
ซึ่งมันก็คือทางเลือกจริง ๆ ครับ ว่าจะจมหรือจะโตจากความเจ็บปวดนั้น
พอเข้าใจเรื่องความขมขื่นแบบนี้แล้วนะคะ มันก็สมเหตุสมผลเลยที่วิดีโอจะกระตุ้นให้เราแบบลงมือทำทันที
ครับผม
ไม่ว่าต้นทุนชีวิตเราจะเป็นยังไง จะขาดเงินขาดคนสนับสนุน
ครับ
พื้นเพไม่ดี หรือเพื่อนไม่ค่อยดีก็ตาม
อืม
หัวใจสำคัญคือ อย่าหยุด อย่าท้อถอย ถึงแม้ว่าจะก้าวได้ช้ากว่าคนอื่น
ครับ
อาจจะต้องไปเรียนเพิ่ม หรืออ่านหนังสือที่ช้ากว่าคนอื่น ก็ต้องกัดฟันทำต่อไป
ใช่ครับ
เพราะมีคำพูดหนึ่งที่ส่งพลังมากเลยนะคะว่า วันที่ทำให้คุณแตกสลาย คือวันที่จะสร้างคุณขึ้นมา
โอ้โห คำนี้คมมากครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนพลิกมุมมองจากความพังทลาย ให้กลายเป็นเอ่อการก่อร่างสร้างตัวใหม่เลย
ถูกต้องครับ แต่แต่วิดีโอก็ไม่ได้บอกว่ามันง่ายนะฮะ
ค่ะ
ก็คงไม่ง่าย การเลือกทางที่ยากที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น หรือแบบพิเศษกว่าเดิมเนี่ย
อืม
มันต้องใช้ความกล้าหาญมหาศาลเลยครับ เพราะว่าเอาจริงๆทางที่ง่ายกว่าก็คือการยอมแพ้ไปเลย
จริงค่ะ
และสังคมรอบข้างก็อาจจะเอ่อไม่ได้สนับสนุนเราเสมอไป อาจจะเจอคำพูดที่มันบั่นทอน
ใช่ค่ะ แบบดูตัวเองมั่งสิอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ อะไรทำนองนั้น การไล่ตามความฝัน การปั้นตัวเองขึ้นมาใหม่ การโฟกัสเป้าหมายท่ามกลางเรื่องลบๆ
ค่ะ
หรือแม้แต่การกล้าตัดคนที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตเราไปเนี่ย
อืม
ทั้งหมดนี้มันต้องอาศัยพลังใจเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ การเผชิญหน้ากับความจริงของตัวเอง
การเผชิญหน้ากับตัวเอง
ครับ แล้วบอกว่า ไม่ชีวิตตอนนี้มันไม่ใช่ที่ฉันต้องการ และฉันเปลี่ยนแปลงมันได้
อือฮึ
จุดนี้แหละครับที่ต้องใช้ความกล้าจริง
ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะโยงไปถึงเรื่องพลังของความคิด ความเชื่อในตัวเองนะคะ
ๆ ครับผม
วิดีโอย้ำเลยว่า คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองอย่างไม่มีข้อกังขา
อืม ชัดเจนมาก
แล้วก็พูดถึงพลังของการตัดสินใจที่มันแน่วแน่ค่ะ เมื่อคุณตัดสินใจแน่วแน่ มันก็จบ
ครับ
เหมือนเราต้องตัดสินใจไปเลยว่า เราจะเอาชนะ ตั้งแต่ก่อนที่ความท้าทายจริง ๆ จะมาถึงซะอีก
ตัดสินใจล่วงหน้าไปเลย
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ การงานหรือการสอบ คือต้องสร้างภาวะจิตใจที่พร้อมสู้ไว้ก่อน
ครับ
ทั้งคิดบวก ตื่นตัว มั่นใจ ต้องมาให้หมด
ถ้ามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แนวคิดนี้มันสอดคล้องกับหลักที่ว่า ความคิดกำหนดความเป็นจริงของเรา
อ๋อ ค่ะ
อย่างที่วิดีโอบอกเลยครับ เราทุกคนอยู่ในจุดที่เราอยู่ทุกวันนี้ เพราะเราคิดว่าตัวเองมาถึงตำแหน่งนี้
อืม น่าคิดนะคะ
มันหมายความว่า แม้สถานการณ์จะดูแย่แค่ไหน เราก็มีพลังที่จะคิดให้ตัวเองหลุดพ้นได้
ค่ะ
ด้วยการปรับทัศนคติของเรา นี่แหละครับ เปลี่ยนทัศนคติ คุณจะเปลี่ยนระดับความสูงของคุณ
เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนระดับความสูง
ครับ แล้วก็ต้องเลิกฟังเสียงวิจารณ์ภายนอก ไม่ว่าใครจะเคยบอกว่าเราทำไม่ได้ พ่อแม่ ครู หรือใครก็ตาม
ค่ะ
แล้วหันมาสร้างความจริงของเราเอง ด้วยการคาดหวังความสำเร็จ
คาดหวังไปเลย
ใช่ครับ คาดหวังสิ่งดีๆ อย่างแน่วแน่ คาดหวังว่าจะรวย คาดหวังว่าจะมีสุขภาพดี
อืม
คาดหวังชัยชนะไปเลยครับ
ทั้งหมดนี้สุดท้ายแล้วมันหมายความว่ายังไงคะสำหรับคนที่ฟังอยู่
ครับ
คงเป็นการตอกย้ำว่านี่คือชีวิตของเราการเดินทางของเราเอง เราต้องเป็นคนกำหนด
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ให้สถานการณ์หรือคำพูดคนอื่นมาตัดสินชีวิตเรา
ครับผม
วิดีโอใช้คำว่า ฉันไม่ใช่เหยื่อ ฉันคือผู้ชนะ
อืม เป็นคำที่ทรงพลังมาก
แต่การจะเป็นผู้ชนะได้ มันก็ต้องลงแรงลงใจนะคะ ต้องบากบั่นอย่างที่คุณต้องการให้เป็น
ใช่ครับ ต้องสู้ต้องลุยด้วยตัวเอง
ค่ะ
สรุปแล้วนะครับ แก่นของมันจริง ๆ ก็คือความทรหดอดทน และความสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้มาจากโชคช่วยหรือปัจจัยภายนอกเป็นหลักเลย
ค่ะ
แต่มันเกิดจากการตัดสินใจข้างในตัวเราเองล้วนๆ เป็นเรื่องของกรอบความคิดที่เอ่อเลือกที่จะปฏิเสธความพ่ายแพ้
อืม
มองอุปสรรคให้เป็นบทเรียน แล้วก็ลงมือสร้างความเป็นจริงที่เราต้องการ
ค่ะ สร้างเองเลย
ครับ ผ่านความคาดหวังและการกระทำอย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งสิ่งนี้มันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับ
คิดต่อยังไงคะ
คือถ้าความคิดมันมีพลังกำหนดความเป็นจริงได้ขนาดนั้นจริง ๆ เนี่ย อะไรคือการปรับเปลี่ยนมุมมองเล็ก ๆ อย่างแรกสุด
การปรับเปลี่ยนเล็ก
ครับ ที่เราทุกคนพอจะเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อค่อยๆ เปลี่ยนความคิดจากการกลัวความล้มเหลว ไปสู่การคาดหวังความสำเร็จ
ๆ อ๋อ
ถึงแม้ว่าลึกๆ เราอาจจะยังรู้สึกไม่มั่นใจอยู่ก็ตาม มันน่าจะเป็นก้าวแรกที่ดีนะครับ